ด่วน โอกาสทองที่คุณไม่ควรพลาด ที่ดินแปลงมุม หน้ากว้างติดถนนใหญ่ 6 เลน บนทำเลเศรษฐกิจสุดฮอต พุทธมณฑลสาย 8 แหล่งเติบโตของนักลงทุน อนาคตไกล ใกล้ชุมชน โรงงาน และสิ่งอำนวยความสะดวกครบครัน
พบกับที่ดินแปลงมุมสวย ขนาด 1 ไร่ 1 งาน 5 ตารางวา หรือ 505 ตารางวา พร้อมหน้ากว้าง 59 เมตร ลึก 50 เมตร ใช้งานง่าย เห็นชัดจากถนนหลัก จุดเด่นที่แตกต่าง คือที่ดินผืนนี้ติดถนนสองด้าน ด้านหน้าเป็นถนนคอนกรีตกว้าง 6 เลน บนสายเศรษฐกิจพุทธมณฑล 8 อีกด้านติดถนนซอย ปากทางเข้าวัดไทยวาสใกล้แหล่งชุมชนและโรงงาน พร้อมสาธารณูปโภค ไฟฟ้า ประปา ถนนสาธารณะ พร้อมใช้งานทันที ผังที่ดินเป็นสีเขียวลาย เหมาะสำหรับพัฒนาโครงการที่พักอาศัย ทำตลาด ร้านค้า สำนักงาน โกดัง หรือจะซื้อไว้เพื่อเก็งกำไรก็ลงตัว สภาพแวดล้อมรอบข้างคือชุมชนจริง ใกล้เซเว่นอีเลฟเว่น ตลาด ธนาคาร โรงพยาบาลนครไทยศรี โรงเรียน และบริษัทใหญ่ เช่น ดัชมิล และบจ.น้ำมันพืชไทย แถมยังเดินทางสะดวก ใกล้สะพานข้ามแม่น้ำท่าจีน และจุดเชื่อมโยงไปยังกรุงเทพได้ง่าย โอกาสที่คุณมองหาอยู่ตรงนี้แล้ว
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากเรา
ที่ดินแปลงมุม หน้ากว้าง ติดถนนใหญ่ 6 เลน ใกล้เมือง ทำเลทองพุทธมณฑลสาย 8 เหมาะแก่การลงทุน เก็งกำไร หรือพัฒนาโครงการ พร้อมสาธารณูปโภคครบ ใกล้แหล่งชุมชน โรงงาน ตลาด แปลงมุม หน้ากว้าง 59 เมตร โดดเด่น เห็นชัดจากถนน ติดถนนใหญ่ 6 เลน บวกถนนซอย สองด้านเข้าออกสะดวก ที่ดินผังสีเขียวลาย เหมาะทั้งทำธุรกิจและที่อยู่อาศัย ใกล้สถานที่สำคัญหลายแห่ง ตลาด โรงงาน โรงพยาบาล วัด โรงเรียน เหมาะลงทุน เก็บระยะยาว หรือพัฒนาเพื่อขาย ราคาสมเหตุสมผลสำหรับทำเลเติบโตเร็วในโซนตะวันตก ราคาพิเศษสำหรับที่ดินทำเลเด่นแบบนี้ พร้อมบริการพิเศษจากเรา ยื่นสินเชื่อให้ฟรี รู้ผลไว ไม่ต้องกังวล สนใจติดต่อด่วนก่อนใคร โทร 087 598 9645 หรือ 084 644 9282 Line Official @goodproestate หรือ www.luckproperty.com หรือ www.goodproestate.com Good Pro Estate ตัวจริงเรื่องอสังหาขายไว ได้ราคาดี บริการครบวงจร
ถ้าท่านใดสนใจอยากขอชมสถานที่หรือขอรายละเอียดเพิ่มเติมสามารถติดต่อเราได้ตามรายละเอียดด้านล่างคลิปนี้นะคะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้า Good Pro Estate ยินดีให้บริการค่ะ